สวัสดีครับ นี่ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งกังหันไล่นกครับ แล้วก็ทำไว้เพื่อความเพลิดเพลิน นี่ครับ ทำแบบง่ายๆ ครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องชม เอาไม้มาตีอวยกันครับ มันเป็นแบบกากบาทนั่นแหละครับ ถ้าพี่น้องอยากได้ใหญ่ก็เฮ็ดยาวออกครับ ถ้าบ่อยากได้ใหญ่ก็เอาประมาณแล้วแต่สมควรครับ คือใจกลางนี่ เอาเหล็กตะปูครับ นี่ครับ ตอกให้เป็นเดือย เพื่อว่าเราจะเอาไปลงใส่เสาครับ นี่ครับ ง่ายๆ ทำกันเพื่อความเพลิดเพลิน เอาขวดมาแขวนใส่ เอาเหล็กตะปูใส่ข้างมันครับ เพื่อว่ามันจะมีเสียงดัง ตัวนี้กระป๋องครับ เพราะมันจะมีเสียงกระป๋องกับเสียงขวดดัง คือมันดังอยู่เดี๋ยวนี้แหละครับ เพื่อทำให้เพลิดเพลินครับ วิธีการเอามาใส่หัวเสา ครับ เสียบลงนี่มันก็หมุนครับ เวลาลมมา สำหรับการทำกังหันเพื่อความเพลิดเพลิน แล้วก็ไล่นกได้ครับ ถ้าลมมามันจะหมุนครับ จะมีเสียงน่าฟังครับ นี่ครับ ลักษณะนี้แหละครับ ทำกันได้ง่ายๆ ครับ ถ้าเฮาบ่อยากเอาถ้วยโฟมก็เอาเป็นแผ่นกระดาษก็ได้ครับ เอามาทำเป็นใบพัดของมัน ทำได้ง่ายๆ ไผๆ ก็ทำได้ครับ
ฝากกดติดตามช่องปั๋มวัวงามแหน่เด้อครับผม